สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ยูเคนะคะมาวันนี้จะไปกินข้าวนอกบ้านแล้วก็ใส่หน้านิดหน่อยไม่ใส่อะไรมากมายแต่ก็จะใส่อะไรนะสีแดงวันนี้จะใส่สีแดงจะถูกจะแพงก็แดงเข้าไว้เขาบอกมารู้ไหมว่าใครบอกนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันป่ะเราไปกินข้าวนอกบ้านกันเดี๋ยวไปดูว่าเรากินอะไรกันวันนี้ถึงแล้วค่ะ กินกินข้าวนอกบ้านดิฉันนะคะแต่บ้านของคนอื่นกินข้าวนอกบ้านดิฉันแต่กินข้าวที่บ้านคนอื่นมเราาะ่นะอราะวนะร่านนอกเ้านตัาวนเองวร ในบ้านคนอื่นค่ะพอดีเพื่อนเขาชวนมากินก็คือจำดูเนี่ยค่ะเอฟวันกันมันดูเอฟวันวามันดูสวนบ้านเขาเขาทำสวนใหม่อู้เมสซีอยู่ยูเม็ดอู้ดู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 เขาปลูกเขาปลูกไอ้นี่แล้วโอ้โหมันเป็นลูกเล็กๆน้อยนนี่นี่เพื่อนๆนี่นี่นี่อ่างงมันเขาซื้อตั้งแต่มันเป็นลูกของดีฉันซื้อมาไม่เป็นลูก ต้องดิฉันต้องปี่ยนโอ้โหฮัลโหลเมซี่ดัร์บลีเดอร์บลโอ้ยเขาทำสวนใหม่หน่าอยู่เชียวนี่มีนี่ด้วยซัมเมอร์เฮาส์เอ้ยเมซี่เมซี่ฮัลโหลเบบี้ Hey oh you want me to ซ i t ว i t h you มาดูหน้าเชฟเรานี่เชฟของเรา I ไ n n กั show my chef tonight real gravy british gravy เนี่ม proper proper, proper, proper. gravy proper yes exactly นี่ real gravy ต้องเป็นอย่างนี้นะคะไม่ใช่มาจัด not in the package เนี่ย no no no, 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 no. no not is, in this house this not in this house นี่ y chef. natural juices yeah yes exactly and real yorkshire pudding yes homemade yorkshire pudding yes and i'm gonna have a good food tonight <laughs> gonna have good food tonight know, Yeah. roast pork today roast pork roast pork woo you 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 แล้วก็มีนี้ hello you messy what you gonna have tonight darling woo do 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 นาง do นาง hello baby do นาง do นาง นั่งรออาหารเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะให้เขาเหมือนกันค่ะแต่เราไอเวทติ้งโฟล์ยอฟเชฟพุดดิ้งชอบ s o ยแม่บิวอีเลิฟเนี่ยเดี๋ยวยอฟแชฟพุดดิ้งและมาเรามากินกันไออันนี้ของใครวะไม่ใช่ของดิฉันนะคะของยายคยายยายกินยายยังจ้าเพลทเวลากินอาหารอังกฤษนะคะเราต้องวอร์มเพลทก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าให้โคลนะคะ นี่โรสพาเตโต้ and พาสเนป I love พาสเนปแล้วก็อันนี้ Thank you เชฟ Thank you เชฟนี่ trying to mix it in with the Formula One so it's we not finished yet so some of it's cooked earlier มาค่ะยอดแช่พ mm ุดดิ้งต้องใส่นี่ค่ซอสซอสใส่ไปเลยซอสเยอะๆเราชอบเพราะว่าเอียนเขาทำแบบซอสอร่อยมากอร่อยมาก And it wasn't it, it it going to be long before it got to its date in the freezer. Mm. So it needed to be cooked. Well, unless you go for years, I don't really take much notice of it. Mm. No. I like, I like. Unless your freezer's not working properly. Mm. <laughs> mm. No. I'm an kept ม่เอาฟันไม่รอฟัน่ะโเไ่อันนโปรมาทอยากจะบอกเลยว่าอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆอร่อยทีฉันต้องห้ามกินห้าใจเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพุดดิ้งมาแล้วพุดอออิสอันนี้เสิร์ฟ o e person นี่สินเอียน่ f m าามาแรงค่ะวันนี้มาดิฉันก็จัดการเลยค่ะชอบที่สุดคือมแลง my favorite นี่มาเลยค่ะเพื่อนๆม,มาแลง i t e one first ไปคนแรกเลยค่ะ <laughs> ยายมาไม่ <laughs> ่ ของโปรดดาเลยแรลงกับรุดนี่ค่ะกับครีมเบลิน่าไอส์ยัมิยัมิสองนมเขาทำไงคะมามันลงมันไม่ลงตัวขนมหวานมันเหลือหนึ่งชิ้นเขาเลยมาช่วยกันดูดิ วางไปวางมาคุยกัน<า>เป็นชั่วโมงเลยมาเก็บกันโอ้ oh my god แทรบบอีนีอยนิดแทรบบ